วันนี้เราจะมาตอบคำถาม ที่พบบ่อยนะฮะจากทางเพจและช่วงนี้ก็จะมี ท่านที่ จะเข้ามาเรียนแล้วก็มา มีความต้องการที่จะปรึกษาก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็คือกลุ่มคนที่ใช้ Photoshop มาก่อน และอยากมาทำ 3D แนะนำว่าให้เลือกอย่างนี้ เราอยากจะทำงานส่วนตัว รับเองหรือเราอยากจะเข้าไปบริษัท เข้าบริษัทก็มี 2 แบบบริษัทที่เป็น CG เลยมาแต่เก่าก่อนกับบริษัทที่เป็น ดีไซน์หรือเป็น Creative หรือว่ามีการทำสื่อ นะฮะถ้าเป็นบริษัท CG แต่เก่าก่อน Visual Effect Company หรือว่า Animation Studio เนี่ย ผมแนะนำว่าใครอยากไปเข้าแบบนี้นะให้เรียน Maya แล้วก็เรียน Blender เสริม แต่สำหรับคนที่ไปในบริษัทที่ไม่ใช่เป็น Visual Effect Studio ไม่ใช่ Animation Studio ไม่ได้มีตำแหน่งงานแบบแยกเป็นแผนกเยอะๆ เป็นลักษณะแบบเราอาจจะรับฟรีแลนซ์เองได้ต่อยอดจากงาน graphic design ของเราอย่างเงี้ยให้ใช้ Blender เลย อันนี้คือวิธีแยกก็คือต้องการเข้าบริษัท CG โดยเฉพาะหรือไม่ ถ้าไม่ให้ใช้ Blender เลยนะ ที่แนะนำอย่างนี้เพราะว่า จริงๆอ่ะ Autodesk Maya ดีแล้วก็มี license แบบถูกแล้วด้วยดี แต่ถามว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ที่จะเรียน Autodesk Maya เลย คือเราจะฟรีแลนซ์อย่างเดียวเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้ แต่ถ้าเราอยากจะเผื่อไว้เอาครบๆ ให้เรียกว่าเราอยู่ในสายงาน 3D Animation เอาครบๆ อันนี้คือเรียนไปเลย 2 อัน ก็จะมี Intro to 3D กับ Intro to Blender Blender ก็มี 2 คอร์ส คนที่จะเรียน Intro to Blender ต่อด้วย Rigging and Animation in Blender ด้วย มันจะได้จบครบนะครับ ส่วนของ Maya เรียน Intro to 3D 1 ตัวก่อนเป็นตัวสตาร์ทนะครับ เราจะเรียน 2 ตัวเลยนะฮะ จะดีที่สุดนะครับ ได้ครบๆ ไม่เรียกว่าถ้าอะไรมาอะไรไปเนี่ย เราไม่มีตกขบวนทั้งสิ้น เพราะเรารู้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Blender เนี่ย ความเด่นของมันเนี่ยคือ ตัว Geometry Node อุปกรณ์ในการทำเอฟเฟกต์ modifier ต่างๆ ที่เอาไว้ทำเอฟเฟกต์อ่ะมันมีหลากหลาย มายาเนี่ย มันก็มีหลากหลายเหมือนกัน แต่ว่าใช้ยากกว่านิดนึงนะฮะคำถามของท่านต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสเปคเครื่องนะเรามาดูกัน สเปคเครื่องทุกวันนี้ผมแนะนำเลยนะวิธีการหาสเปคเครื่องง่ายๆนะฮะ ถาม Chat GPT เราจะได้โครงมาละ มันจะแนะนำแบบดีที่สุดเมื่อวานผมลองพิมพ์มาเนี่ย มันจะแนะนำแบบ ตัวท็อปสุดเลย ก็คือ CPU แรงสุด เป็น multi thread เยอะๆ จริงๆ เราทำงานตรงนี้เนี่ย เราเน้นในเรื่องของ core speed นะฮะ อย่างที่เคยบอกไป ไม่ต้องเป็นแบบ thread เยอะๆก็ได้ core speed แรงๆนะ แล้วก็พอไปการ์ดจอก็เอาการ์ดจอที่แรงที่สุดเท่าที่เราจะซื้อได้อะเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเท่าที่แรงที่สุด ทีนี้ประเด็นในสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีอย่างนี้ว่า การ์ดจอเฉพาะเนี่ย handle polygon ได้ดีกว่าใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ การ์ดจอ อย่าง RTX อะเล่นเกมอะ มันเรียกว่ามันเป็นการ์ดจออเนกประสงค์ที่ มันมี movement อะที่รุนแรงกว่า เยอะ อย่างเช่นสเปคของ Blender นะ Blender เนี่ย เรามาลองดูกันนี่คือมีนักเรียนท่านหนึ่งเนี่ยส่งสเปคมานะเขาบอกว่าใช้อย่างนี้ได้ไหมก็คือเป็น แล็ปท็อป gaming นะ Ryzen 7 ให้เราดูไปที่ตัวความเร็วนะฮะ ความเร็วเนี่ยมันดูยังไงฮะ มันก็คือว่า มันจะมี คำที่เขียนว่ากี่ core อย่างเช่น 8 core up to 5.1 กิกะเฮิรตซ์ไอ้กิกะเฮิรตซ์เนี่ยคือความเร็วนะฮะ 5.1 นี่เยอะนะ แล้วบางทีเนี่ยมันจะอยู่แบบ 3 4 อะไรอย่างเงี้ย 5.1 นี่คือ core speed เยอะ หรือถ้าเราไม่รู้เราก็ไปบอกร้านก็ได้ว่า เราเน้นแบบ core speed ให้มันแรงนะฮะ ส่วนถัดไปก็เป็นการ์ดจอ RTX ไปครับ ไปครับ นั่นแหละครับ RTX มีเยอะแยะเลยให้เลือกนะฮะ ก็เอาที่งบเราไปถึง ผมแนะนำว่า เล่นตัวประมาณสักหมื่นกว่าบาทอะนะหมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะฮะ จะเรียกว่าใช้ยาวๆเลย อุปกรณ์อื่นๆ ไม่ซีเรียสใช้ท่านใช้อะไรก็ได้ครับ แรมขอ 32 นะครับ นี่คือสเปคเครื่องทั่วไปของการใช้ 3D นะครับ ใช้ได้ทั้ง Maya และ Blender เลย และถ้าเราอยากจะรู้ให้ชัวร์จริงๆเนี่ย เข้าไป search ในเว็บนะ มันจะเขียนว่า computer requirement หรือว่า computer spec แล้วก็ตามด้วย Maya หรือ Blender มันจะมีบอกขั้นต่ำให้เรานะครับ โอเค นะครับจะมีอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจฮะก็คือว่าเรียนอะไรโอกาสจะดีกว่ากัน โอกาสเป็นยังไงนะ เรียนอะไรก็ได้ถ้าเก่งโอกาสดีหมด นะครับ เรียนไปสักอันครับ ถ้าเก่งโอกาสดีหมด การันตี 1,000%โอกาสดีหมดนะฮะ เราไปดูกันต่อว่ามีท่านใดถามอะไรอ่ะสเปคคอมถ้าในกรณีที่เราต้องการจะปั้น ZBrush เนี่ยเราต้องมีเมาส์ปากกาไหมแล้ว ZBrush เนี่ยต้องซื้อไหมนี่ผมตอบแทนให้นะ เมาส์ปากกาควรจะมี เพราะมันจะทำให้ท่านทำงานอย่างเพลิดเพลิน ถ้าท่านมี budget แต่ถ้าไม่มี budget ท่านก็ มันไม่มี budget อะครับ มันก็ต้องใช้เมาส์ไปก่อน ซึ่งก็มีคนใช้เมาส์นะฮะ ก็มีนะฮะ แล้วเทปก็มีเหมือนกันนะฮะ แต่สุดท้ายก็ต้องไปใช้เป็นเมาส์ปากกาอยู่ดีนะครับ โปรแกรม ZBrush ต้องซื้อไหมนะครับ อันนี้ผมตอบให้เลย วันนี้โปรแกรมมีอยู่ 2 ประเภทครับ โปรแกรมที่ไม่มีฟรีเลย ต้องซื้ออย่างเดียว กับโปรแกรมที่มีแบบ education license ใช้ฟรี ต้องลงทะเบียนtrial version ใช้ฟรีในระยะเวลาจำกัด มันจะมีแค่นี้ โปรแกรมที่ฟรีจริงๆเลยเป็น open source เนี่ย ก็คือ Blender Blender ทำทุกอย่างได้หมดนะ ใช้งานได้ดี แต่ว่าต้องเรียนนะฮะ เพื่อที่ท่านจะได้ใช้เป็นอย่างรวดเร็ว ส่วนโปรแกรมอื่นๆ เป็นโปรแกรมที่ดีมาก แล้วก็เป็นโปรแกรมมาตรฐานระดับ international ใช้กันอย่างแพร่หลายตั้งแต่งานหลักพันบาทจนถึงงานหลัก 10 ล้านบาท ใช้โปรแกรมเหล่านี้ทั้งสิ้น ZBrush Maya นะ Nuke Substancepainter Substance Designer โปรแกรมพวกนี้เป็นโปรแกรมที่ต้องซื้อทั้งสิ้น แต่ว่าทำไมต้องซื้อ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ดี มันใช้ทำงานตั้งแต่ราคาหลักอย่างที่ผมบอกไป บริษัทยักษ์ใหญ่เลือกใช้ ZBrush ผมเป็นคนธรรมดา ผมเลือกซื้อ ZBrush ก็ได้ ผมมีเครื่องมือที่ทัดเทียมกับบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดนะฮะ บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยใช้ Autodesk Maya ทำ Avatar ผมอยากจะทำบ้างเป็นความฝันของผม ผมซื้อ Autodesk Maya ได้ Indie License 7,000 ผมได้ใช้โปรแกรมเดียวกันกับที่บริษัท Weta ใช้ทำ Avatar นะฮะนี่คือขุมพลังของมันนี่คือสิ่งที่เราจะต้องลงทุนกับมันนะครับ ดังนั้นให้จำไว้เลยว่าโปรแกรมไม่มีฟรี ฟรีมีอันเดียวตอนนี้คือ Blender ฟรีนะฮะอันอื่นยังไม่มีฟรี Unreal โหลดใช้งานฟรี แต่ถ้าจะ Public ออกไปจะทำเรียกว่าทำผลประโยชน์กับมันอะจะมี solution Houdini นะ Houdini เนี่ยคอร์สที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่ผมกล้าที่จะแนะนำเลยคือ Houdini ของ Skill 51 ซึ่ง Skill 51 เป็น partner กับ Right CG นะครับ ราคาคอร์ส 14,000 เรียนกับโจ ซึ่งใช้งาน Houdini ได้แบบมืออาชีพ ใช้ทำงานในระดับมืออาชีพ เรายังไม่เคยมีโปรโมชั่นของ Houdini แต่ Houdini คืองานที่ niche มาก แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคุณใช้เป็นเนี่ยโอกาสคุณจะเนี่ยเลือกดีๆเนี่ยสบาย คือตอนนี้เราจะยังมีการเปิดโปร 66 ซึ่งเป็นโปร กลางปีที่ลดราคากระหน่ำอย่างแรงที่สุดมีโปร Blender มีโปร นักเรียนใหม่ซื้อคอร์สธรรมดาลด 20% นะฮะ นักเรียนเก่าต้องการจะซื้อเยอะแจ้งในเพจเผื่อเราจะมีทำส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ โปรนี้คงอยู่ถึงวันที่ 15 ดังนั้นถ้าเกิดใครดูอยู่แล้วยังไม่ได้ซื้อหรือว่าดูอยู่แล้วเล็งเนี่ยให้ท่านซื้อได้เลยในตอนนี้ท่านจะเจออีกทีคือ12เดือน12เลยนะครับ ปลายปีทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้มีโปรแล้วนะจะมีโปรนี้อย่างเดียว ต้องการ ความช่วยเหลือใดๆนะพิมพ์มาในเพจท่านที่ต้องการสมัครเรียนสมัครได้เองในเว็บไซต์ของเรา แจ้งโอนทางเพจนะถ้าเกิดมีคำแนะนำเพิ่มเติมหรือว่ามีคอร์สที่อยากจะเรียน ท่านพิมพ์เข้ามาในนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริษัทนะฮะหลายๆแห่งที่ต้องการจะ training แล้วต้องการจะมีผู้เข้าร่วม training แบบ10คน15คนอะไรเงี้ย แจ้งความประสงค์ของท่านเข้ามาได้ในเพจนะเราจะมาดูให้อันไหนที่เราเซิร์ฟท่านได้เราก็จะเสนอกลับไปนะครับวันนี้อาจารย์พรลาไปก่อนครับพบกันในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ